สวัสดีค่ะ มีประวัติของดาราสาวคนสวยมานำเสนอ โบเมลดาประวัติสิบเรื่องน่ารู้ของนางเอกสาวสวยความสามารถไม่เป็นรองใคร โบเมลดานางเอกสาวมากความสามารถที่กำลังถูกจับตามอง เพราะทั้งสวยและเก่งไปรู้จักประวัติโบเมลดาให้มากขึ้นบอกเลยว่านางเอกคนนี้ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาเพียงอย่างเดียว ถ้าพูดถึงนางเอกที่ข่าวบันเทิงจับตามองอยู่เสมอชื่อของดาราสาว โบเมลดาต้องอยู่ในลิสต์อันดับต้นๆอย่างแน่นอน เพราะไม่ว่าเธอจะแสดงละครเรื่องไหนก็ได้รับกระแสตอบรับดีตั้งแต่เพิ่งเริ่ม on air เลยทีเดียว แถมความรักกับพระเอกหนุ่มอเล็กธีรเดชก็หวานสุดๆเรียกได้ว่าทั้ง lucky in game และ lucky in love นอกจากนี้เธอยังมีความสามารถเพียบทั้งในเรื่องการแสดงร้องเพลงและเดินแบบนี่สินะที่เขาเรียกว่าสวยครบสูตร สิบเรื่องน่ารู้ของเธอมาฝากกัน หนึ่ง ประวัติโบ เมลดา โบเมลดาสุศรีเกิดเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายสายศิลป์ภาษาญี่ปุ่นจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหง และจบระดับปริญญาตรีจากคณะสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ สำหรับวีรกรรมในวัยเด็กของเธอเห็นหน้าหวานๆแบบนี้ก็แสบใช่เล่น เพราะเธอเคยฉี่ใส่กางเกงตอนเรียนอนุบาลมาแล้วขณะเล่นซ่อนแอบกับเพื่อน และเคยหยิบขนมออกจากร้านค้าไปเลยโดยไม่จ่ายเงินรอให้แม่มาจ่ายทีหลังก็มี เรียกได้ว่าเป็นเด็กที่แสบซนไม่เบาเลยทีเดียว สอง ที่มาของชื่อเล่น หลายคนอาจจะคิดว่าชื่อเล่นของโบมาจากโบผูกผม แต่ความจริงแล้วมีที่มาจากช่วงที่เครื่องบินโบอิ้งตกเพราะจริงๆแล้วเธอมีชื่อเล่นว่าโบอิ้งนั่นเอง สาม เคยเป็นอดีตสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ป โบเมลดาสุศรีก้าวเข้ามาในวงการบันเทิงในฐานะนักร้องสาวจากค่ายกามิกาเซ่ โดยในอดีตโบเคยเป็นสมาชิกของวง Kiss Me Five ซึ่งมีเพลงที่มีชื่อเสียงหลายเพลงเช่นเพลงแอปที่มียอดผู้ชมใน YouTube กว่า สิบสี่ ล้านครั้ง สี่ ประกวดเวทีนางแบบระดับประเทศ ก่อนจะมาเป็นนางเอกดาวรุ่งอย่างทุกวันนี้ สาวโบมีดีกรีนางแบบมาก่อนโดยเธอเคยได้รับตำแหน่งผู้ชนะเลิศจากการประกวดไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ สองพันสิบสาม และโบเมลดาก็เคยติดหนึ่งในเจ็ดจากการประกวดสมายคิสบนเวทีไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ สองพันสี่ อีกด้วยเรียกว่าฉายแววตั้งแต่ยังเป็นเด็กกันเลยทีเดียว ห้า ผลงานด้านการแสดงที่โดดเด่น ผลงานในวงการบันเทิงในฐานะนักแสดงชิ้นแรกของโบเมลดา คือ ละครเรื่องยายกัญญาซึ่งนางเอกหน้าหวานคนนี้ก็ได้ฝากฝีไม้ลายมือทางการแสดงที่ไม่ธรรมดาจนทำให้คนดูติดกันงอมแงม แถมกระแสตอบรับยังดีเกินคาดทั้งๆที่เธอเพิ่งจะแสดงละครเป็นเรื่องแรก หลังจากนั้นก็มีผลงานละครออกมาให้เราได้ชมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นละครเรื่อง คาดเชือก โนรา หงส์เหนือมังกร คุณชายไก่โต้ง สกาวเดือน พัชรมนตรา มนการบันดาลรัก และอินทรีแดง รวมถึงภาพยนตร์เรื่องรักไม่เป็นภาษา อโยธยามหาละลวย อนงและอนงสองที่มีแพลนเข้าฉายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หก รางวัลด้านการแสดงเพียบ การแสดงของโบ เมลดา ที่โดดเด่นทำให้ผลงานของเธอเข้าตากรรมการถูกส่งชื่อเข้าชิงรางวัลหลายต่อหลายเวทีและยังได้รับรางวัลมากมาย เช่นรางวัลนักแสดงดาวรุ่งหญิงเวทีสยามดาราสตาร์สอวอร์ด สองพันสิบห้า จากละครเรื่องยายกัญญา รางวัลนางเอกดาวรุ่งงานซีเอ็มบันเทิงสตาร์เอสไลท์อวอร์ด สองพันสิบเจ็ด รางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมงานประกาศรางวัลทีวีสีขาวครั้งที่หนึ่งจากละครเรื่องหงส์เหนือมังกร รางวัลดารานำหญิงและสาวเจ้าเสขวัญใจมหาชนเวทีไมอวอร์ด สองพันยี่สิบ รางวัลสาวปังแห่งปีจากเวทีแคสอวอร์ด สองพันยี่สิบเอ็ด รางวัลนักแสดงนำหญิงดีเด่นงานโทรทัศน์อำคำครั้งที่ สามสิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากละครเรื่องมนรักหนองผักกะแย รางวัลนักแสดงหญิงยอดนิยมจากเวที ฮาวอวอร์ด สองพันยี่สิบสอง และรางวัลไอดอลไอดอลแห่งปีที่ครองใจแฟนๆ นับไม่ถ้วนจากงานไลฟ์สไตล์เอเชียไทยแลนด์ ห้าสิบ Icons เป็นต้น เจ็ด สวยเก่งร้องเพลงเพราะ ต้องยกให้เธอเป็นนางเอกมากความสามารถจริงๆ เพราะเธอคนนี้ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาและการแสดง แต่ยังมีความสามารถด้านการร้องเพลงด้วย ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเธอเป็นนางเอกที่ร้องเพลงประกอบละครที่ตัวเองเล่นหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเพลงอยากบอกรักประกอบละครเรื่องยายกัญญา เพลงโนราประกอบละครเรื่องโนรา เพลงไม่มีตรงกลาง ประกอบละครเรื่องหงส์เหนือมังกร เพลงแค่จำได้ว่ารักกันประกอบละครเรื่องมนต์การบันดาลรักและเพลงความลับของใจประกอบละครเรื่อง อินทรีแดง แปด โบเมลดาศัลยกรรมไหม ประเด็นนี้เธอก็เคยออกมายอมรับแล้วว่าได้บินไปอับดั้งไกลถึงประเทศเกาหลีในราคา สองแสนแปดหมื่น บาท เหตุเพราะต้องการเอากระดูกที่แตกข้างในจมูกเนื่องจากอุบัติเหตุในวัยเด็กออก โดยการศัลยกรรมในครั้งนี้ทำให้เธอสวยขึ้นจนผิดหูผิดตาเลยทีเดียว เก้า จากนางเอกแถวหน้าช่องเจ็ดสู่นางเอกช่องสาม หลังจากมีผลงานให้กับช่องเจ็ดมาหลายปี เมื่อหมดสัญญาเธอก็ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ แต่ไม่นานนางเอกสาวโบเมลดาก็ย้ายเข้าสังกัดช่องสามไปเป็นที่เรียบร้อย โดยมีเหล่านักแสดงดาราร่วมสังกัดช่องสามเข้ามาต้อนรับสมาชิกใหม่กันเพียบ ซึ่งผลงานที่ได้ประเดิมลงจอของช่องสามเรื่องแรกก็คือ มนรักหนองผักกะแยงแสดงคู่กับพระเอกเบอร์ต้นอย่างณเดชน์ คู่กินิยะ จากนั้นเธอก็มีผลงานละครเรื่องใต้เงาตะวันแสดงคู่กับพระเอกสุดฮอตหมาก ปริน ต่อด้วยผลงานกระแสแรงเรื่องโลกหมุนรอบเธอที่ประกบคู่กับสองพระเอกอย่างเจมส์จิรายุและไอซ์ พาริส และผลงานเรื่องล่าสุดที่ได้รับกระแสตอบรับดีตั้งแต่เริ่มต้นเลยอย่าง คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มพลนวัฒน์ผู้พันธชศรีนั่นเอง เก้า จากนางเอกแถวหน้าช่องเจ็ดสู่นางเอกช่องสาม หลังจากมีผลงานให้กับช่องเจ็ดมาหลายปี เมื่อหมดสัญญาเธอก็ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ แต่ไม่นานนางเอกสาวโบเมลดาก็ย้ายเข้าสังกัดช่องสามไปเป็นที่เรียบร้อย โดยมีเหล่านักแสดงดาราร่วมสังกัดช่องสามเข้ามาต้อนรับสมาชิกใหม่กันเพียบ ซึ่งผลงานที่ได้ประเดิมลงจอของช่องสามเรื่องแรกก็คือ มนรักหนองผักกะแยงแสดงคู่กับพระเอกเบอร์ต้นอย่างณเดชน์คูกินิยะ จากนั้นเธอก็มีผลงานละครเรื่องใต้เงาตะวันแสดงคู่กับพระเอกสุดฮอตหมากปริญ ต่อด้วยผลงานกระแสแรงเรื่องโลกหมุนรอบเธอที่ประกบคู่กับสองพระเอกอย่างเจมส์จิรายุและไอซ์พาริส และผลงานเรื่องล่าสุดที่ได้รับกระแสตอบรับดีตั้งแต่เริ่มต้นเลยอย่าง คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มพลนวัฒน์ผู้พันธชศรีนั่นเอง สิบ ความรักของโบเมลดา หลังเข้าวงการโบมีข่าวเรื่องความรักน้อยมาก โดยก่อนหน้านี้เธอได้เจอกับมิกทองระยะเป็นครั้งแรกในปี สองพันสิบสาม จากการเล่นละครด้วยกันและได้ทำความรู้จักกัน แต่ไม่ได้สานสัมพันธ์ต่อจนเวลาล่วงเลยผ่านไปถึงหกปี ทั้งคู่ได้กลับมาพบกันอีกครั้งในละครเรื่องมนต์การบันดาลรัก ด้วยเคมีที่เข้ากันมากจนทำเอาแฟนๆจิ้นและเพียงไม่นานจากคู่จิ้นก็กลายเป็นคู่จริงนอกจอ แต่คบกันหวานชื่นได้เพียงสองปีก็ต้องเลิกรากันไปด้วยปัญหาเรื่องทัศนคติที่ไม่ตรงกัน ส่วนความรักปัจจุบันกับอเล็กธีรเดชเริ่มต้นจากการที่ทั้งคู่ได้ร่วมแสดงมิวสิกวิดีโอเพลง โอเคหรือเปล่าของบอยตรัยที่ได้ก้องสหรัฐมาร้อง ด้วยความน่ารักของสาวโบทำให้อเล็กเกิดความประทับใจและขอเริ่มต้นจีบหลังจากที่รู้ว่าเธอโสด และด้วยความที่จีบกันช่วงควิดเลยไปเดทที่ไหนไม่ได้เดทแรกอเล็กจึงไปหาโบที่บ้านและไปเจอแม่เลย หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ทำความรู้จักกันมากขึ้น เมื่อความรักครั้งนี้เริ่มจากการเป็นตัวของตัวเองทั้งคู่จึงราบรื่นและหวานสุดๆ โดยทั้งคู่คบกันมานานถึงสามปีแถมยังแง้มแพลนวิวาห์ว่ามีการคุยคุยกันไว้แล้วด้วย ใครเป็นแฟนคลับของโบบ้างคะสวยเก่งมากๆเลย ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ